วิมานดินฟาร์ม channel เกษตรตามรอยพ่อนะครับเนาะ มาพ้อกันนะครับ หลังจากที่บ่พ้อกันมา2-3มื้อแล้วครับมื้อนี้ว่างครับก็เลย นึกเอียงขึ้นมาได้ก็เลยอยากมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้มาเบิ่งกันเนาะครับ เกี่ยวกับงานขาย เกี่ยวกับรถขายของขายสินค้าเนาะครับ คือผมมีโปรเจกต์ที่สิไปเฮ็ดเกษตรตามรอยพ่ออยู่บ้านนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาหลายปีพอสมควร แต่ที่นี่ก่อนที่จะไปเนาะครับ สำหรับเป็นพ่อค้าเนาะครับ หรือว่าคนอื่นที่อยากคิดที่อยากมาเป็นพ่อค้าครับ ก็เลยอยากจะมารีวิวเรื่องรถนะครับรถในการขายของนะครับ คือผมบ่บอกได้ว่าอันไหนดี อันไหนบ่ดี อันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นของผมเองนะครับ แล้วว่าสิมาสร้างข้อเปรียบเทียบให้พี่น้องบ้านเฮาได้มาเบิ่งสำหรับคนที่เป็นพ่อค้านะครับ เพราะว่าจะเป็นอยู่ไสก็ได้ในประเทศไทยเนี่ยครับสามารถเอาไปดัดแปลงใส่ได้ มันจะมีรถอยู่3ประเภทเนาะครับเนาะ มีรถอยู่3ประเภท โอเคเนาะเดี๋ยวไปกันเลยครับผม ครับสวัสดีครับ ครับเริ่มต้นจาก รถขายของนะครับเนาะที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือรถ มันจะมีอยู่3ประเภทนะครับที่ผมบอกถึงแต่จริงๆมันหลายกว่านั้นนะครับ แต่ว่าผมจะเอามาบอกในมือนี้แค่3ประเภท ที่ผมพอจะมีความรู้อยู่บ้างนะครับเริ่มแรกเลยครับ ก็คือรถพุ่มพ่วง รถพุ่มพ่วงก็จะประมาณว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ประมาณว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ครับ ก็คือ เป็นมอเตอร์ไซค์แล้วอีเจ้าจะ มีการเอา ตะกร้ามาห้อยท้ายนะครับมาห้อยท้าย บางคนก็ <coughs> จะหลังจากเป็นตะกร้าผลไม้ครับเขาจะตีร่างไม้เป็นตอกตะปูสีได้ห้อยเข่าของยังไปขายได้นะครับ บางคนจะเอาเป็นตะกร้าหรือว่าเป็นเข่งนะครับใส่ทั้งสองขางเลย กับบรรจุได้หลายอยู่ครับ แต่ ในการขายเขาจะขายสินค้าแบบประมาณว่าราคาถูกนะครับเนาะ แต่ขันของคุณภาพดีแน่หรือว่าของดีๆขันไปจังซั่นมันก็จะเหมือนแบบว่าบ่ค่อยได้ราคาปานใดเนาะครับเนาะ โอ้บ่ทันได้เซาตื่นเต้นอยู่เด้ครับ <laughs> พี่น้อง โอเคครับ อันนี้คือผมมองว่ามันบ่ค่อยดีปานใดนะครับคือมันดีระดับหนึ่งแต่ว่าก็สำหรับผู้ทุนน้อยเนาะก็ใส่ได้ครับบางคนใส่หอจักรยานพุ่น โอเคนะครับเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นให้ข้อเปรียบเทียบเดี๋ยวมาเบิ่งข้อที่2ครับอันที่2ก็คือ รถซาเล้งครับอันนี้ผมถ่ายรถผมให้เบิ่งเลยเป็นตัวอย่างเนาะครับ รถซาเล้งคือรถพ่วงข้างเนาะครับเนาะ รถพ่วงข้างเนี่ยครับเดี๋ยวให้เบิ่งคร่าวๆไปก่อนนะครับ รถพ่วงข้างมอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้ผมถอดฝาถอดยางออกมันก็เลยดูบ่ค่อยเรียบร้อยปานใดนะครับเพราะว่า ผมว่าท่านได้ล้างมันต่อไป <laughs> เดี๋ยวใส่งานผมก็จะเอามาล้าง มันจะมีแดดมีหยังซองแน่เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับแล้วว่าเดี๋ยวให้ถ่ายเบิ่งด้านหน้าอีกเทื่อนึง อันนี้คือเกียร์แต่พี่น้องคงจะพอมองออกถ้าเกิดว่าถอดตู้ยกตู้ออกมันจะกว้างนะครับ มันจะกว้างมากเลยแล้วเอาตีแผ่นสแตนเลสปะเข้าไปนะครับปะเข้าไปเนี่ย สามารถที่สิเอาหมูไปขายได้นะครับ หมูไปขายชำแหละเป็นเขียงหมูเคลื่อนที่ได้นะครับหรือไม่ก็เป็นต้มเป็นอ้อมยังได้เบิดครับ ข้างบนนี่เป็นล่าวนะครับพี่น้อง เป็นล่าว เนี่ยเหมาะสำหรับขายผักขายอิหยังก็ได้ครับเนี่ย เขาจะต่อขึ้นมาแล้วเขาจะห้อย ครับผม อันนี้คือข้อดีของรถฝนตกบ่เปียกครับ แล้วก็มีหลังคาพร้อมเนาะ ไอ้ที่เห็นเนี่ยมันเป็นสองชั้นนะครับผมใส่เป็นคล้ายๆเขาต้องเอิ่นว่าเป็นฝ้าเนาะครับมันจะ เป็นเหมือนฉนวนนะครับหนาฮ้อนมันจะบ่ฮ้อนนะครับ ครับผมแล้วด้านข้างอีกด้านหนึงนะที่ไม่ใช่ตัวรถเนาะ สังเกตพี่น้องมันจะมีเหล็กอยู่ตรงเนี้ยนะครับเขาสามารถชักออกมาได้ ชักออกมาได้ เป็น บังแดดบังฝนนะครับบังแดดบังฝน นะครับ คือประมาณว่ารถถ้ามันใหญ่มันยาว มันดูดีอะครับ เขาเอาเอียงไปขายเนี่ย ผมว่ามันก็น่าเชิญชวนนะครับ อาจจะ ติด ไวนิล โฆษณาสินค้าของเฮามันบ่ครับแปะด้านข้างอันนี้ผมมีด้านข้างผมตอกมา แต่ว่าสำหรับคนที่บ่ทันได้เคยเฮ็ดแล้วเดี๋ยวผมจะแนะนำให้เฮ็ด มันจะมีช่วงล่างพร้อมนะครับคันใส่ล้อธรรมดาเอาบ่อยู่เด้อครับเพราะรถมันหนัก เดี๋ยวผมจะแกะให้เป็นช่วงล่าง
เปรี้ยวโลละ10 บาท
ครับผมนี่คือช่วงล่าง เอาไปเฮ็ดตามได้เลยนะครับ นี่ครับผมใส่ล้อของรถกระป๋อครับหรือรถสามล้อก็ได้ครับแต่ว่าต้องเป็น ล้อหน้าของสามล้อนะครับมันยังสิมีเพลาอยู่กลางเพราะว่าคันเป็นล้อไอ้ตัวล้อหลังเนี่ย มันต้องไปกึ่งอะครับต้องใส่โช้คหลายแน่แล้วก็วัดศูนย์ตั้งระดับนะครับ ผมว่า แจ่มเลยครับ <laughs> แจ่มเลย อันนี้สำหรับคนที่ มีผลิตภัณฑ์เป็นเจ้าของ เป็น เลี้ยงปลาไว้เลี้ยงกบหรือว่าอิหยังก็ตามอะครับที่นี่เขาอยากเอาไปขายเองใช่ครับ ผมว่าดึงดูดครับ บ่สงวนลิขสิทธิ์ครับ บ่สงวนคืออยากส่งเสริมกันครับเพราะผมมาค้าขายเนี่ย ขั้นไปอยู่บ้านผมเดี๋ยวกลับไปนำครับขั้นนี้ เดี๋ยวไปอยู่นำเอาไปบ้านนำนะครับเนาะ คือเบิ่งดีๆนะครับให้สังเกตเบิ่งระหว่างรถแบบนี้ น้ำมันก็กินน้อยแล้วก็รถ พุ่มพ่วง การบรรทุกก็ต่างกันแล้วครับแล้วการจัดเรียง การจัดเรียง มันจะดูสวยงามนะครับ สะอาดสะอ้าน น่ากินครับบ้านเฮานี่บ่ทันมีนะครับนี่ แบบนี้ บ่ทันมีบ้านเฮาแต่ว่าในกรุงเทพผมก็บ่แน่ใจ อาจจะมีตามแหล่งท่องเที่ยวแต่น้อยครับยาวๆแบบเนี้ย น้อย ครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นกระบะเนาะ ถ้าเป็นกระบะมันก็ ต้องขนว่าเป็นตันอ่ะอันนั้นเป็นรถเล่รถหยังที่เขาขายผลไม้ขายอิหยังกันไปนะมันก็โอเคก็แล้วแต่ครับใส่วิจารณญาณเอาเนาะครับเนาะ พิจารณาเอาผมก็บ่รู้ว่ามันสิแตกต่างกันหน่อยหลายส่ำใดแต่ตามที่ผม ใส่งานมาหรือว่าขายของมาอยู่กับอาชีพเนี่ยครับผมว่าเหมาะ รถ ไม้ป้ายแดงกระบะ กับรถซาเล้งแบบนี้ กับรถพุ่มพวง หรือว่ารถอิหยังก็ตามแต่ครับที่ขนสินค้าไปขายอ่ะพี่น้องลองนึกภาพเบิ่งครับ มันก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่สามารถดึงดูดลูกค้าเนาะ แต่มันก็บ่แม่นทั้งหมดเด้อครับสินค้าเฮาก็ต้องดีสินค้าเฮาก็ต้องโอเคนะครับเนาะเพราะมันว่าเอาของบ่ดีของใกล้สิเสียสิเน่าไปสิมันก็เสียเฮาเนาะ หลายๆอย่างประกอบกันครับอันนี้คือส่วนหนึ่งเนาะให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่ง ราคาเนาะครับราคา ในการเฮ็ดโครงรถมา ตอนที่ผมไปเฮ็ดมาเนี่ยมัน โชคกับคู่ละ600ผมใส่ไป6คู่ รวมล้อรวมทุกอย่างนะครับบ่รวมตู้ก็ตกไป20,000 กว่าบาทนะครับ แต่คันเขามีความรู้เรื่องช่างเชื่อมเป็น ยังเป็นเนี่ยมันสิทุนเขาไปได้หลายนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันน่าจะถือแล้วครับผมว่าหลักหมื่นน่าจะเฮ็ดได้แล้ว ครับฝากไว้นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ ฝากกันไว้ เป็นข้อคิดพิจารณาครับ นี่ครับบ่มีอย่างหลายครับสิ่งที่ต้องดูแลนะครับก็คือต้องถ่ายน้ำมันเครื่องดูแน่เพราะรถมันลากหนักเนาะครับ แล้วก็อย่าลืมเสริมโช้คครับมันต้องมีโช้คข้างหลังเนาะครับเนาะ มันต้องมีโช้คข้างหลัง มีโช้คข้างหลังอยู่หม่องนี้เนาะครับเจ้าต้องเสริมโช้ค อันนี้ให้เห็นหอดป้ายทะเบียนเลยครับเนี่ย บ่ได้เซ็นเซอร์ออกเลยเนี่ยให้เห็นหอดป้ายทะเบียนเลยคือ เนี่ยครับ เอาไปเฮ็ดเป็นแบบอย่างได้ครับอันนี้ผมมาตกแต่งใหม่ จะให้ดีกว่านี้นะครับข้างบนเนี่ยใส่สปอยเลอร์เฮ็ดค้างจรวดเนี่ย เรายังติดไฟติดอย่างไรสำหรับคนที่ไปขายของยามคืนเนาะครับเนาะ ขายของยามคืนได้ครับ ขายของยามคืนได้ เนี่ยครับ ฝากไว้ครับพวกขนเขาอะไรได้ครับเนี่ย ขนเขาเปียกเนี่ยสบายเลยครับขนหญ้าขนยุ่งเนี่ยเอา ใส่แกบใส่ปุ๋ยคอกไปใส่ไร่ใส่นานะครับ อย่ามองข้ามครับอย่ามองข้ามว่ามัน เฮาสิใส่แตะโลใหญ่อย่างเดียวเนาะ เฮามีของที่เฮามีอยู่แล้วเฮาก็เอาไปใส่งานได้ครับเนี่ยครับตามนี้ครับ แต่ยังไงก็อย่าลืมนะครับนี่มีใส่ต้องมีกระจกมองหลังมองข้างดูความเรียบร้อยครับของสร้างให้เขาเบิ่ง แล้วก็ตั้งศูนย์อิหยังประมาณนี้ครับ ครับผมก็มันก็น่าเสียดายเนาะถ้าเกิดว่า ผมสิเซาไปซื่อๆ ว่าผมฮักในอาชีพของผม เสียดายอยู่บังเอิญก็เศรษฐกิจช่วงนี้มันก็ บ่ค่อยเอื้ออำนวยปานใดเนาะ บ่ค่อยเอื้ออำนวยปานใดเพราะว่ามันมีโควิดมีหยังเข้ามา การค้าการขายในเมืองมันก็พอสิได้อยู่แหละครับคันสิหากันอีหลีก็ได้แต่ว่า ผมเองก็พอสิมันถึงจุดอิ่มโตประมาณนั้นล่ะมั้งครับอยากไปอยู่บ้านแหละบวกกับอายุก็ เริ่มสิหลายแล้วสิเฒ่าสิแก่ไปแล้ว ก็เลยมีความคิดว่าอยากไปเฮ็ดแนวที่มันจะมั่นคงกว่านี้เนาะ ครับ ก็ฝากไว้ติดตามด้วยเด้อครับเด้อจั่งใดก็อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีพอแค่ส่ำนี้ครับเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวเรื่องอย่างอื่นๆนะครับที่มันเกี่ยวกับการเกษตรเนาะ ครับผม จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆนะครับในการรับชม เอาไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะสวัสดีครับผม